ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับพี่โทรมานะครับพี่ 0947570556 นะพี่นะพี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ มาดูกันองค์แรกเลยพี่เนาะนี่ครับพี่นี้ได้หลวงพ่อท่ามาหลายชิ้นนะพี่นะอันนี้เป็นรูปถ่ายครับพี่รูปถ่ายมีประหลอดครับพี่หลังมีสีผึ้งครับ นี่ครับพี่อันนี้รูปแรกนะพี่นะนี่พัดยศนะ รูปแรกพัดยศครับพี่600ครับ600 600ครับพี่หลวงพ่อทาบนะอันนี้รูปที่สองนี่ครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อทาบรูปที่สองครับ600ครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อทาบรูปที่สองนี่ครับ600ครับ 0947570556 แอดไลน์เบอร์นี้ได้นี่พี่นะนี่ครับอันที่สองครับพี่ตลับสีผึ้งอันที่หนึ่งนะพี่นะ นี่ครับพี่ ตลับสีผึ้งพ่อทาบจ้ะพี่ นี่มีปิดตาด้วยครับนี่ครับพี่ นี่ครับสีเขียวครับ 1,000 บาทพี่ 1,000 บาทครับพี่นี่ครับ มีพระปิดตาพระทาบด้วยนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ ตลับที่หนึ่งครับพี่มีพระปิดตาพระทาบครับ 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะพี่นะนี่จับที่หนึ่งครับพี่ พี่ดูครับพี่ชอบจับที่หนึ่งหรือที่สองพี่ก็ทักมานะอันนี้ตลับที่สองครับพี่หลวงพ่อทาบครับพี่นี่ตลับที่สองจ้ะ ตลับที่สอง แกะยากอีกเมื่อกี้ก็ลืมแกะไว้ครับ มีพระปิดตาด้วยพี่ ปั๊มไหมครับพี่โหแกะยากพี่อีก อ๋อได้แล้วครับ ได้แล้วครับพี่ นี่ตลับที่สองนี่ครับ นี่ตลับที่สองครับพี่ มีพระปิดตาพระทาบครับ 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋า 1,000 บาทครับตลับสีผึ้งนะครับตายาหม่อง5เจดีนะนี่ครับพี่ ตลับที่สองครับพี่พร้อมปิดตาหลวงพ่อทาบครับ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทจ้านะครับพี่แล้วนี่ครับพี่ นี่ครับ ถุงนะครับข้างในมีพระวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับพี่นี่ถุงของขวัญวัดปากน้ำนี่ครับพี่นี่ครับ นี่พระผงของขวัญวัดปากน้ำครับพี่นี่ครับ พร้อมถุงพี่ถุงเรียกทรัพย์นะพี่นะนี่ครับอย่างนี้แม่ชีบุญเรือนก็มีอย่างที่เขาว่าถุงเขียวอะพี่ เขียวเหนียวซับนี่พร้อมถุงเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่EP ที่ผ่านมาขาดแล้วนะพี่นะ นี่ครับ อย่างที่บอกครับพี่อย่างที่บอกครับคือได้มาหลายองค์ครับพี่ได้มาหลายองค์เนาะนี่ครับพี่นี่ครับพี่ ได้มาหลายองค์ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับได้มาหลายองค์ครับพี่ดูครับนี่ครับ นี่ครับพี่นี่ครับ นี่ครับ700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะพี่700นะชอบพี่โทรมานะครับพี่ชอบพี่โทรมานะครับพี่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700จ้า700 บาทจ้ะพี่ มีสมเด็จวัดระฆังครับพี่ นี่ สวยมากพี่พิมพ์ใหญ่เกล็ดทะลุซุ้มเนื้อหนึกนุ่มแตกลายงา นี่ครับพี่ สวยงามมากเลยพี่นี่ครับ นี่หลังปากนี่แตกลายงาครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600จะพี่600 600องค์แรกครับองค์ที่สอง นี่ครับพี่โอ้โหนี่พี่ สวยมากพี่นี่ครับล่ำปึกเลยครับ ซุ้มนั้นหนาใหญ่ๆนี่แตกลายงาด้วยพี่ นี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่แล้วผมมีปิดตาพระธาตุนะ นี่เลี่ยมวัดนะพี่ได้มา3 องค์ลงทองพี่นี่ครับ องค์ละ600พี่นี่ครับเลี่ยมวัดเนี่ยองค์แรกนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่เขาไปรับเจ้าของบ้านเขาไปรับราชการ นี่ครับราชการทหารเรือแถวชลบุรีระยองมาแล้วพี่นี่ครับ ผมก็ไปเหมาคุณลุงเข้ามาครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับองค์แรกครับ600ครับพี่องค์ที่สอง นี่ครับองค์ที่สองครับพี่ นี่ครับพี่ นี่เลี่ยมวัดนะพี่นะเลี่ยมวัดแบบนี้ครับ องค์ที่สอง600ครับเลี่ยมแบบนี้หลวงปู่ทิมก็มีเลี่ยมนะพี่นะหลวงปู่ทิม ปี1718อ่ะส่วนมากเขาก็จะเลี่ยมแบบนี้กันพี่นี่ครับเลี่ยมวัด นี่ครับพี่ นี่ครับองค์ที่สามครับ600ครับพี่600 600จะพี่จ๋านี่ครับ นี่ครับพี่พระกิ่ง พระกิ่งพี่พระกิ่งวัดสุทัศน์ครับพี่ได้มาใหม่เลยพี่นี่ครับ เขมรน้อยนี่ครับพระกิ่งเขมรน้อยวัดสุทัศน์ครับพี่เอา600 600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับพี่หลวงพ่อจุก เนื้อชินเงินครับกุเมืองลพบุรีครับพี่นี่ครับฝากส่งประกวดได้นะสวยๆแบบนี้ครับเอา600พี่600ครับพระกุครับพระกุครับพี่นี่ครับ เมืองกุมหากันนะพี่นะพระจุกเนี่ยครับกุมหากันเมืองลพบุรีครับเนื้อชินเงิน600ครับพี่600ครับพี่นี่ครับอันนี้กุวัดปืนเนื้อชินเงินครับนี่ครับพี่พระหูยาน นี่ครับลพบุรีครับพี่กุวัดปืนครับเมืองลพบุรีครับพี่หลังลายผ้านี่ครับ นี่ครับสุดยอด สุดยอดเลยพี่เนื้อดำปึ๊ดเลยครับ600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะพี่นะ600นะครับพี่ อันนี้ครับพี่นี่ครับ นางตาหน้านางตาท่าเรือครับพี่พระสายใต้ครับเนื้อชินเงินครับดำปึ๊ดเหมือนกันเลยพี่600 600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่ชอบพี่โทรมานะ นี่ครับพี่เดือยงูเหลือมพี่นี่ครับ เดือยงูเหลือมนี่ครับพี่ เดือยงูเหลือมครับพี่เอา600พี่600 600 บาทจ้ะพี่จ๋า600จ้า600 บาทจ้ะพี่จ๋า โหนี่ครับพี่ นี่น่าใช้มากเนื้อนวะ นี่ครับพี่ตัดชิดนะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี05หลังเตารีดพิมพ์ตัดชิด หายากนะพี่ หายากนะพี่ครับเบ้าคีย์บล็อกยังมีเลยนี่ฮะนี่ครับเดิมๆเลยตัดชิด นี่ครับพี่เนื้อนวะ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ สวยงามมากครับพี่นี่ครับ ตัดชิดสวยมากพี่สวย สวยครับพี่สวย นี่ครับ สุดยอดครับพี่เอา600 บาทจ้ะพี่นี่โคตรสวยเลยพี่นี่ครับ ตัดชิดหายากนะพี่นะนี่ครับพี่สวยงามมากครับพี่นี่ครับ600 บาท600 บาทจ้ะพี่พิมพ์ A นะพิมพ์ A โคตรสวยเลยพี่600จ้า นี่ครับพระปิดตาหลวงพ่อปานพี่ทองแดงเถื่อน นี่ หลวงพ่อปานเขาอ้อครับพี่เนื้อแดงแป๊ดเลยพี่นี่ครับเนื้อทองแดงเถื่อน นี่ครับพ่อท่านปานนะเขาอ้อครับพี่เนื้อแดงแป๊ดเลยพี่นี่ครับ นี่ครับเขาก่อนได้แต่เนื้อเหลืองมานะนี่เนื้อแดงๆเลยพี่นี่ครับพี่ทองแดงเถื่อนเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600 บาทจ้า600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะจ๊ะ หลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะครึ่งซีกนี่ครับพี่ นี่ครับ นี่พี่ตาเป็นโปเลยพี่นี่ครับอาจารย์แจ๊ะอาจารย์แจ๊ะพิมพ์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะนี่ครับ อาจารย์แจ๊ะสวยมากครับพี่ นี่ครับเอา600 บาทเลยพี่นะ600 600ครับ นี่ครับพี่สวยมากครับโอ้โหน่าสมประกวดมากเลยสวยๆแบบนี้ นี่ครับเอา600 บาทจ้ะพี่600ครับ มีนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ถ้ำเสือเนื้อสนิมแดงนะเนื้อชินสนิมแดงพระกุถ้ำเสือเนื้อชินสนิมแดงพี่สวยแบบนี้เลยครับพี่นี่ครับ แบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่600นี่ครับผมมีพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่ามี2พิมพ์นะนี่ครับอันนี้พิมพ์ที่1พี่นี่เนื้อชินเงิน น่าใช้มาก600พี่ อันนี้พระพิจิตรเกตคด นี่ครับพี่นี่ครับ เม็ดข้าวเม่า เนื้อชินเงินพี่เอา600น่าใช้มากครับพี่สายเหนียวเลยนะพี่เนี่ยพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับเอา600จ้ะองค์ที่1จ้าพิมพ์ที่2นี่ครับพี่ นี่ก็เกตคดนะนี่ครับนี่ครับพี่เกตนี่ครับ นี่ครับเนื้อชินเงินสวยมากครับ สวยมากครับพี่ นี่ครับสวยมากครับพี่เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600องค์ที่2 600ครับสวยมากเลยพี่นี่ครับสุดยอด นี่ครับพี่ คชสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมครับเอา900นี่ครับพี่เอา900 บาท900 บาทจ้ะพี่900 บาทจ้ะ0947570556คชสิงห์สาบขวัญหลวงพ่อเดิมครับพี่เอา900 บาทนะพี่นะ ดูพ่อกลวยครับพี่นี่ครับ พระหูยานเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยครับ นี่ครับพี่ หลวงพ่อกลวยครับพี่โคตรเก่าปึ๊กเลยเนื้อผงน้ำมันจ้ะเป็นพิมพ์พระหูยานครับหลวงพ่อกลวยทำล้อพิมพ์ครับ ครับพี่เอา600 บาทนี่ครับพี่หลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่ครับพระสมเด็จแบกม่านอ่ะพี่ดูครับนี่พร้อมกล้องเลย นี่ สวยงามมากเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับ สวยงามมากพี่พร้อมกล่องครับอุ้ย กล่องหลุดเลย พร้อมกล่องเลยพี่นะที่กล่องให้ดูเมื่อกี้ครับพี่แป๊บนะครับ นี่ครับพี่ นี่พร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 600จ้า นี่ครับ นี่พระสมเด็จหูใบสีครับพร้อมกล่องครับพี่ หลวงพ่อกลวยพี่ ครับครับ นี่ครับพี่อันนี้หลังเป็นนี่ครับ นี่สวยมากครับสวยมาก แล้วผงน้ำมันนะพี่นะนี่ครับ สวยมากเลยพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 600 บาทจ้ะพี่พร้อมกล่องนะโหสวยจริงๆพี่สุดยอดเลยครับ สุดยอดจ้ะพี่จ๋า นี่ครับพี่ นี่พระสมเด็จแบกม่านพร้อมกล่องจ้ะพี่ นี่ครับพี่ สุดยอด สุดยอดจ้ะพี่ นี่ครับ ให้ดูนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ พิมพ์ใหญ่แหวกม่านสวยงามมากครับพี่นี่ครับ หลังเป็นรูปเหมือนของพ่อครับ นี่ครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับ600 บาทนะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรมานะครับ 0947570556 นะครับพี่ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพี่พบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ